ใกล้รับปริญญาแล้วรองเท้าทั้งกัดทั้งหลวมแก้ได้ไหม คลิปนี้จะมีวิธีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตป้ายแดงนะคะ ที่จบการศึกษาอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งในวันรับปริญญานะคะ ก็จะมีวันซ้อม วันซ้อมใหญ่แล้วก็วันรับจริงนะคะ ระยะเวลาก็จะห่างกันเป็นสัปดาห์สำหรับใครที่ใส่ในวันซ้อมแล้วเกิดอาการกัดอาการหลวมนะคะ แล้วรู้สึกว่าไม่สบายเท้า ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ทันทีค่ะ มาที่กรณีรองเท้ากัดกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เทคนิคการแก้ก็เป็นวิธีเดียวกันเลยค่ะ ในกรณีที่รองเท้ากัดส้นเท้านะคะ คุณก็สามารถใช้แผ่นกันกัดค่ะติดบริเวณที่กัดได้เลยนะคะ แต่ถ้ารองเท้ากัดบริเวณนิ้วโป้ง นิ้วก้อยนะคะ หรือเฉพาะจุดอื่นๆนะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้ปลอกซิลิโคนค่ะจุ่มเข้าไปบริเวณนั้นๆ ก็ช่วยลดอาการเสียดสีแล้วก็เจ็บเฉพาะจุดได้เลย แต่ถ้ารองเท้าของคุณนะคะ บีบคับนะคะ แน่นเท้าเดินไม่สบายเท้าเลย ก็ไม่ต้องกังวลอะไรค่ะ เนื่องจากแบรนด์ HeelPlus ค่ะ เรามีไม้ขยายรุ่น 52 ค่ะ ที่สามารถขยายทั้งความกว้าง ขยายทั้งความยาวทำให้คุณเดินสบายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเจ้าตัวนี้ค่ะ สามารถขยายเฉพาะจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหนกเท้า นิ้วก้อยหรือนิ้วชี้นะคะ ก็ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเท้ากัดแล้วก็คับอีกต่อไปค่ะ ซึ่งเจ้าไม้ขยายตัวนี้ค่ะ มีให้เลือกไซส์ขนาดที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกซื้อตามไซส์รองเท้าของคุณได้เลยค่ะ มาต่อที่ปัญหาหลวมกันบ้างค่ะ ในกรณีที่ซื้อรองเท้ามาเผื่อไซส์หรือสั่งรองเท้ามาออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผู้หญิงหรือรองเท้าผู้ชายก็ตามนะคะส่วนก็มีเทคนิคแก้หลวมค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไซส์ให้ยุ่งยาก หรือไม่ต้องทนยัดทิชชู่ลงไปในรองเท้าก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีการแก้ก็ง่ายมากๆค่ะ ในกรณีรองเท้าผู้หญิงที่หลวม1เบอร์นะคะ คุณก็สามารถใช้แผ่น 11 นะคะ ติดเข้าไปบริเวณด้านหน้าบริเวณจมูกเท้านะคะ กรณีที่หลวมมากหน่อยก็สามารถติดซ้อนกันได้ 2 แผ่นค่ะ แต่ถ้าหลวมมากกว่านี้นะคะ ก็แนะนำให้คุณเพิ่มแผ่นกันกัดตัวนี้ติดไปที่ส้นเท้าได้เลยค่ะ ในเคสกรณีรองเท้าบัณฑิตผู้ชายหลวมนะคะ วิธีการแก้ก็จะคล้ายๆกันค่ะ แนะนำให้คุณนะคะ เสริมแผ่น 98 แล้วก็แผ่น 102 นะคะ ในกรณีที่คุณหลวม 1 เบอร์นะคะ แต่ถ้าหลวมมากกว่านี้คือสามารถสอดนิ้วชี้ไปได้นะคะ ก็ให้คุณนะคะ สอดแผ่น 142 เข้าไปเพิ่มอีก 1 แผ่นนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยลดอาการหลวมลดช่องว่างในรองเท้าได้ด้วยค่ะ แถมเดินกระชับ ไม่ต้องกังวลรองเท้าหลุดรองเท้าหลวมอีกต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารองเท้ากัดรองเท้าหลวมนะคะ ลองนำทริคดีๆนะคะ จากแบรนด์ HeelPlus ไปปรับใช้กันดูค่ะ รับรองว่าพี่ๆบัณฑิตนะคะ ก็จะไม่เจอปัญหารองเท้ามากวนใจในวันรับจริงอีกต่อไปค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่ www.heelplus.com Shopee Lazada และก็ Line Shopping ค่ะ หากอยากจะพูดคุยหรือขอคำปรึกษาเกี่ยวกับรองเท้าและก็สุขภาพเท้านะคะ สามารถทักมาได้ที่ @heelplus ค่ะ
Dance with the groove, all you got.